ทุกคนครับวันนี้ตำรวจสอบสวนกลาง CIB มีเรื่องที่อยากจะมาเตือนภัยพี่น้องประชาชนครับตอนนี้นะครับมีมิจฉาชีพมุ่งเป้าหลอกเด็กและเยาวชนบังคับเปิดห้องรายวันอยู่คนเดียวโดยห้ามบอกใครก่อนหลอกให้โอนเงินนะครับเรื่องราวจะเป็นยังไงวันนี้ตำรวจสอบสวนกลาง CIB จะมาเล่าให้ฟังครับตอนนี้นะครับมิจฉาชีพมุ่งเป้าในการหลอกลวงไปที่เด็กและเยาวชนโดยจะโทรศัพท์มาอ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่รัฐข่มขู่ว่าเด็กเนี่ยเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดไม่ว่าจะเป็นความผิดเกี่ยวกับการฟอกเงินยาเสพติดพนันออนไลน์คลิปโป๊เว็บโป๊หรือความผิดในลักษณะต่างๆนะครับและนั่นทำให้เด็กเกิดความกลัวครับ โดยมิจฉาชีพจะใช้กลอุบายหลอกล่อและบังคับให้เด็กอยู่คนเดียวห้ามบอกผู้ปกครองพร้อมโน้มน้าวเชิงปลอบประโลมว่าไม่ต้องกลัวเดี๋ยวจะหาวิธีช่วยเหลือโดยจะหลอกล่อนะครับให้เด็กโอนเงินของตนหรือของผู้ปกครองมาเพื่อทำการตรวจสอบหรือไม่ก็อ้างว่าให้โอนเงินมาเป็นค่าดำเนินการแลกกับการไม่ถูกดำเนินคดีครับจากข้อมูลล่าสุดนะครับพบว่ามีเด็กและเยาวชนหลายรายนะครับตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพในลักษณะนี้หรือบางรายนะครับก็ยอมทำตามคำขู่ยอมหนีออกจากบ้านเพื่อเปิดห้องเช่าโรงแรมหรืออพาร์ตเมนต์รายวันขณะที่เด็กบางคนนะครับไม่มีเงินมิจฉาชีพก็จะหลอกล่อให้เด็กโทรไปขอเงินจากผู้ปกครองหรือคนใกล้ชิดให้โอนเงินไปแทนสุดท้ายนี้ตำรวจสอบสวนกลาง CIB ฝากเตือนไปยังเด็กและเยาวชนนะครับหากพบมิจฉาชีพโทรศัพท์มาแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐให้โอนเงินไปตรวจสอบโปรดอย่าหลงเชื่อเป็นอันขาดครับเพราะนั่นคือมิจฉาชีพและขอประชาสัมพันธ์ไปยังผู้ประกอบการห้องพักโรงแรมหรืออพาร์ตเมนต์รายวันนะครับหากพบเด็กและเยาวชนมาขอเปิดห้องพักเพียงลำพังขอให้สอบถามพูดคุยกับเด็กก่อนทุกครั้งเพื่อเป็นการป้องกันและช่วยเหลือเด็กเยาวชนจากการถูกหลอกลวงครับด้วยความปรารถนาดีจากตำรวจสอบสวนกลาง CIB ครับ